ไว้ ให้มาเป็นลูกสมุนของมัน พรานหวินช่วย
นำผีอยู่แล้ว
ก็แยกย้ายกันไป แสงวับแวมของโคมไฟ กระจายเข้าไปในป่าเป็นจุดๆ การออกติดตามค้นหาคนหาย เป็นไปอย่างทุลักทุเล ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ไม่ และจากคบไฟ กับกระบอกไฟฉายของคนในทีม เจษฎา เมื่อล่วงเข้าสู่เขตป่ามา บรรยากาศเริ่มเยือกเย็นลงแปลกๆจนขนหัวลุกหากมาเพียงลำพังเขาคงสติหลุดจากความหวาดกลัวแน่เขาเดินตามพรานหวิน มาถึงริมบึงที่เจอศพของซอเป็นครั้งแรก พื้นที่ตรงนี้ มีก่อหญ้าขึ้นสูงเป็นแห่งๆ ท่าน พรานหวิน ก็สั่งให้ทุกคน หยุดเดินอย่างกะทันหัน
เอ๊ะ นั่นอะไร เอาไฟฉายไปส่องที่ป๋อง ใกล้
ในรัศมีแสงสว่างของคบไฟ วัตถุสีขาวเหมือนร่างคนวางสงบนิ่งอยู่บนพื้นริมบึง ทุกคนหยุดชะงักจ้องดู ต่างพุ่งแสงไฟฉายไปที่วัตถุชิ้นนั้นเป็นจุดเดียว
นี่มัน ของซอ
เจษฎา จำได้ทันที ร่างนี้คือศพของซอ แต่ทำไม ร่างของเธอ จึงมาอยู่ตรงนี้ได้
ผมได้กลิ่นสาบเสือ มีเสืออยู่แถวนี้แน่ มันน่าจะซุ่มดูอยู่แถวนี้ด้วย แสดงว่ามันนี่เองที่ไปฆ่าซอมา แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ เห็นทีจะไม่เข้าท่าแน่ หากมันพุ่งเข้ามาโจมตีเรา จะหนีมันไม่ทัน
พรานหวินหันไปดูทางต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เห็นมีขาคบไม้ แตกสาขาอยู่หลายกิ่ง น่าจะขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ จึงเล็งไว้เป็นที่หลบภัยจากเสือ พรานหวินพยักหน้าเห็นด้วยเอกก็พากันดับคบไฟ แล้วปีนป่ายขึ้นไปบนต้นไม้ หาง่ามกิ่งถือง่ามไม้นั่นอยู่ ก็ให้ทั้งคู่ขยับขึ้นไปสูงหน่อย จนอยู่ในจุดที่พาโยนไปไม่ถึงแล้วพรานหวิน จึงขึ้นต้น ลูกทีมเอ่ยอำลาในบ้านแม่ต่อไป และก็ไม่ใช่พรานหวินจะวนเวียนอยู่แต่ภายในป่า มีบางจังหวัดในเมือง แต่เพียงไม่นาน ก็ทำให้ต้องหวนคืน มาหาผืนป่ากิน ขณะรอพรานหวินกลับมา
เจ้าป่าเจ้า ขอได้โปรดช่วยปกปักรักษา ขอให้ผม ผมได้พบกับน้องสาวโดยเร็วด้วยเถิด
หาฟ้าไม่เจอสักที ที่มองเห็นเธอว่าอยู่แค่นี้ แต่ไกลยังฉันเอื้อมไม่ถึง ยังให้ตรง จบ อ้ายมาบอกทันใจเจ้า สัญญา เป็นสาวขึ้นไหม จำได้อยู่ริมหนองหาน